สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพามาชมผักแคลในกระถางนะคะทุกคน อาจจะปลูกถี่ไปหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีที่ปลูก ซึ่งก่อนหน้านี้1อาทิตย์ แมลงลงเยอะมากเลยค่ะทุกคน เป็นแมลงคล้ายๆกับหมัดนะคะ กระโดดได้บินได้ น่ากลัวมากเลย มันมาเกาะใบทีเป็นสิบสิบเป็นสิบสิบตัว เกาะไม่ถึงวันน่ะ หลังจากนั้นใบก็จะเป็นรูหมด เราก็เลยเอาผักพวกนี้มาใส่กล่องไว้ แล้วก็กางมุ้งให้เขาค่ะทุกคน กล่องที่ทำเป็นมุ้งนี่ก็เป็นแบบชั่วคราวนะคะ ประดิษฐ์เองเอามาจากกล่องที่ใส่ไม้สำหรับเชื้อเพลิงในช่วงหน้าหนาวนะคะ ทุกคนพอดีใช้หมดแล้วแล้วกล่องมันว่างเราก็เลยเอามันมาทำเป็นมุ้งวางผักพวกนี้นี่ก็จะเป็นผักแคลนะคะ มีอยู่2ชนิด นี่ อันนี้ก็จะสีแบบเขียวเข้มๆ อันนี้ก็จะสีแบบอ่อนๆหน่อย ส่วนกระถางนี้จะเป็นสลัดนะคะ แต่พอผ่านอันนี้ปลูกได้1อาทิตย์ค่ะ ปลูกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ก็ประมาณเกือบๆ1อาทิตย์6วัน7วัน6วัน ได้6วันนะคะ ก็โตขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนที่ปลูกก็คือจะต้นเล็กกว่านี้ ก็รู้สึกเห็นความแตกต่าง และอีกอย่าง 2-3 วันที่ผ่านมา ฝนตกไป 1-2 ครั้ง มันก็เลยทำให้ไอ้แมลงที่มันสีดำๆเหมือนหมัดน่ะ มันตายไปเลยค่ะทุกคน มันหายไปเลยเขาบอกว่าแมลงพวกนี้ถ้ามีฝนนะมันจะตาย มันจะหาย ก็จริงนะ หลังจากฝนตกอะแมลงพวกนั้นไม่เห็นอีกเลยอะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่แมลงไม่มาที่แมลงไม่มาเป็นเพราะเรากางมุ้ง หรือว่าเป็นเพราะฝนตกแล้วแมลงมันหายไป ฝนตกก็เลยทำให้แมลงพวกนั้นนะมันหายไป ผักของเราก็เลยเหมือนจะ สวยงามขึ้นนะคะ อันนี้ปลูกได้ ประมาณ1อาทิตย์นะคะ นี่ เดี๋ยวอีกสัก2อาทิตย์เราจะมาอัปเดตนะคะ ถ้ามันโตขึ้น เราจะมาอัปเดต แต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีใบลงหนอน เอ้ยหนอนลงใบนะคะ นี่ค่ะทุกคน เราจับทิ้งไปแล้วประมาณ จับได้ประมาณเกือบ20ตัวเนี่ย ที่เขามากินใบพวกเนี้ย นั่งจับตะเกียได้20กว่าตัว นี่ค่ะ อากาศมันร้อนจัดอะทุกคน ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นช่วงเนี้ย แต่ก็คือโชคดีหน่อยอาทิตย์เนี้ย มีฝนตกมา 1-2 ครั้ง ทำให้อุณหภูมิมันไม่ร้อนจัด ผักของเราก็เลยมันจะโตเร็วนิดนึง สวยงามขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะคะทุกคน อีกสัก2อาทิตย์มาดูซิว่ามันจะโตขึ้น ได้แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูกล่อง ลักษณะกล่อง นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือลักษณะกล่อง ความกว้างก็ประมาณ ความกว้างก็1เมตร แล้วก็ ความยาวประมาณ 1.80 เมตรค่ะ ก็พอได้นะคะ แต่ว่าถ้าสลัดแล้วก็ ผักพวกนี้โตขึ้นก็อาจจะแน่นเกินไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแคลรุ่นก่อนนะคะ ปลูกก่อนหน้านั้น กระถางนี้ก็เกือบจะไม่รอดนะคะ โชคดีที่ช่วงนี้ฝนตกแมลงสีดำมัน หายไปก็เลย กลับมาฟื้นคืน ดูมีสุขภาพดีขึ้นค่ะ นี่ค่ะทุกคนหลังจากผ่านไป 11 วันนะคะ สลัดแล้วก็ผัก แคลของเราก็โตได้ประมาณนี้ค่ะ แต่ช่วงนี้ก็ เริ่มจะมีแมลงเข้ามาอีกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าพอฝนไม่ค่อยตกอากาศร้อน ทั้งแมลงทั้งเพลี้ยก็ เริ่มมีอีกแล้ว ขนาดอยู่ในมุ้งนะคะทุกคนมันก็ยังจะตามมาอีก อัปเดตผักของเรา ก็โตขึ้นนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผักแคลสีเขียวนะคะ ก็จะมีหนอนมารบกวน ต้องคอยเด็ดออก อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะเป็นกะหล่ำดาวหรือเปล่า อาจจะเป็นกะหล่ำดาวนะคะ นี่ก็คือ แคล อันนี้ก็คือใบที่โดนหนอนกินนะคะ นี่ก็จะเป็นสลัด ปลูกยากค่ะทุกคนหน้าร้อน แมลงแล้วก็เพลี้ยเยอะมาก นี่ขนาดเอามุ้งมากางแล้วนะคะ ก็ยังมีแมลงตามมา เข้ามารบกวนอยู่ ปลูกยากจริงๆ ถ้าจะปลูกผักสลัดหรืออะไรพวกนี้จะต้องปลูกช่วง ฤดูใบไม้ผลิกับช่วงฤดูใบไม้ร่วง ช่วงนั้นจะไม่มีแมลงเพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็น โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้เราก็ มาอัปเดตผักเราประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่าอีกอาทิตย์หนึ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ